เอ็งตีระนาดทางอะไรวะไอ้สอน
เป็นทางใหม่จ้ะครู
ฉันลอง ทางใหม่อะไรตียังกับหมาสะบัดน้ำร้อน
ระนาดหนุ่มจากอัมพวาผู้หารกล้าเทียบรุ่นกับขุนอิน
ขุนอิน
แล้วยิ่งสมัยนี้นะ เขายิ่งส่งเสริมไอ้ของใหม่ๆไอ้ของเก่าๆจะสู้ได้ยังไง
ก็แค่ดูแลสิ่งต่างๆที่มันโบราณคล่ำคลึให้อยู่ในกรอบเท่านั้นแหละครับ ทุกอย่าง มันต้องมีกฎระเบียบไว้คอยควบคุมเป็นธรรมดา
ควบคุมแม้กระทั่งเรื่องดนตรีเนี่ยนะครับ